พี่น้อง ข่อยมาตลาด ข่อยมาตลาดมื้อนี้ ข่อยเห็นผู้ใดพี่น้อง หน้าตาทรงสีคุ้นๆ ขึ้นฟังพุ้น ขึ้นฟังพุ้น น้อง เออ นี่
ขายดีบ่ล่ะ
ขายดีอยู่จ้า เรื่อยๆ อยู่ แฟนคลับแฟนหยังพระเอกมาหยังเพิ่นก็สั่งให้อยู่พี่น้อง คนถามหาหลายๆ
ครับ สวัสดี
ว่าพระเอกเบส เสลดหลายมาบ่ปีนี้ ซั่นว่า
มา อัน
ถามตามลำดับเด้ มื้อแรกหมู่ข่อยมาซ้อม เวลาถามว่าพ่อวินมาบ่ พ่อวินมาบ่ สามสี่มื้อนี่ล่ะ เต็มมันคอมเมนต์เลย บัดนี้พ่อใหญ่วินมาแล้วบัดนี้ พระเอกอันหมอลำเบส เสลดหลายมาบ่ ซั่นว่า มาคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาตลาด ตลาดหยังก่อ
ตลาดบางลำพู
ตลาดบางลำพูอยู่ขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง ก็เลย เอ้า ผู้ใดน่ะ ใส่เสื้อแดงอยู่นี่ว่าคือแท้ท่านดอก
สวัสดีครับ
มา
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง เตรียมตัวฮาขี้แตกเลยนะคะ ฤดูกาลปีนี้ เมื่อวานนี่ก็โพสต์อยู่ โพสต์อันถามพี่น้องอยู่ว่าอยากเห็นรูปแบบใด ซั่นว่า มารถยังไง
มารถไฟ
อ้าว ไฮโซแท้ บ้านอยู่จังหวัดใด
โคราช
มาแต่โคราช มารถไฟเลยติอ้าย
มารถไฟ
ปาด เดินทางจักชั่วโมงนี่
อันออกปุ๊บรอออกตั้นนั่นโคราชมา 8 โมงครึ่ง พอดีแปดเที่ยง
จนมาบ่ายแล้วเนาะ เอาไปตันเหย้าแท้ เมื่อยบ่
ก็ค่อยมา
ดี อันละพี่น้องเจอกันเลยครับพี่น้อง เอาฝากไว้ซะก่อนครับปีนี้ครับพี่น้องค่ะ <laughs> มาตลาดกับมาสมจังหวะพอดี มาพ้ออ้ายพอดีพี่น้อง
มาตลาดรถไฟพอดี
เออ มาตลาดรถไฟพอดี มาซื้อของสดไปเฮ็ดอาหารตำซ้ำพี่น้องค่ะ ซื้อไปไว้อันยวนแถวสาวัตถีบ่มี อัน
มีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยสด
เออ อันกล่องโฟมน่ะ